เออผลได้ทานยาอันนี้แล้วเป็นยังไงมั่ง
อ๋อที่มีประจำเดือนนี่ เลือดไหลดีจริงๆเลย
อ๋อแล้วมันออกมาเยอะไหม
มันก็ขับออกเป็นเลือดออกเป็นแผ่นๆก้อนๆเลยอ่ะ
อ๋อ
จากที่หนู เมื่อก่อนหนูคำตรงแอร์ท้องน้อยมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นก้อนๆตอนนี้ก็คือมันไม่มีก้อนแข็งๆแล้วอะ
ไม่มีก้อนแล้ว
ใช่แต่ว่าเลือดไหลมากไหลจริงๆเลยแล้วก็ไหลเป็นก้อนเยอะมาก
อ๋อ อ๋อ มันขับออกเลยเราก็บอกแล้วว่า ยาตัวนี้มันต้องขับล้างสารพิษสร้างเซลล์บำรุงเซลล์ปรับสมดุลให้ภูมิต้านทานเราอ่ะดีขึ้นแล้วทีเนี้ยถ้าเราเป็นอย่างนั้นล่ะถ้าเราปวดน่ะเราก็กินเข้าไปเยอะๆเลย
แต่มันไม่ปวดพี่แต่ว่าเหมือนมันขับซะจนเรากลัวไง
อ๋อออกเยอะมากเลย
แต่ เยอะมากเลย
อ๋อ
จนแบบกลัวไม่กล้าไปไหนเลยคือว่าไปไหนแป๊บ ออกจากบ้านไปแป๊บผ้าอนามัยเพียบ
โอ้ แล้วผลเนี่ย
เอาไม่อยู่อ่ะ
แล้วผลเชื่อมั่นไหมว่ายาตัวนี้มันได้ผลอ่ะ
หนูว่าดีนะคะ
อ๋อ
ดีดีมากเลยเพราะว่าช่วงบาร์ช่วงอะไรที่หนูปวดปวดนี่ก็ไม่ค่อยได้ปวดแล้ว
อ๋อ เออไม่ปวดแล้วใช่ไหมเอ่
ใช
อยานี้ดีเนาะเออแล้วผลแนะนำใครไปออกไปต่อ
อืม ก็แนะนำน้องสาว
น้องสาวใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่
แล้ว
เดี๋ยวน้องสาวเขาลองกินดูเพิ่งจะลองเพิ่งเอาไปให้
อ๋อ เพิ่งจะลองใช่ไหม อ๋อ
จ้ะ
ก็ได้ทานแล้วรู้สึกมั่นใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ว่าน่าจะดีเพราะว่าถ้าว่า เนื้อก้อนร้ายๆออกถ้าว่ามันไม่ออกจากตัวเราหนูกลัว ก็อาจจะเป็นมะเร็งได้เพราะว่าเป็นเนื้อก้อนชิ้นเป็นแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ แล้วมากี่วันแล้วเนี่ย
อ่า4-5 วันนี้แล้วค่ะ
4-5 วันแต่เลือดก็ยังไหลออกเยอะเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่ามันไม่เป็นเลือดข้นๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อเริ่มดีแล้ว
เริ่ม
อ๋อ
จางแล้ว
เออนั่นแหละขอให้คนกิน อดทนกินอีกต่อไปเดี๋ยวได้ตักขวด2-3 ขวดนะเดี๋ยวอาการฝนก็จะดีขึ้นแล้วฝนก็กินแล้วฝนก็แนะนำคนอื่นต่อออกไปเนาะเออนะ
จ้ะ แต่
เออ
ที่ว่าเป็นริดสีดวงก็รู้สึกว่าจะยุบมาหน่อยแต่ก็คือว่าไม่เยอะ
ได้หมดเลยริดสีดวงนี่สุดยอดมากริดสีดวงเนี่ยริดสีดวงเนี่ยคนกินแค่ขวดหรือสองขวดน่ะ หาย ไม่ต้องกลัวเขาโทรมาบอกว่าดีแน่นอนได้ยาพี่ไปยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงพี่ไปฤทธิ์ดวงกินแค่ขวดใหญ่กับขวดกลางแล้ว เขาก็บอกว่าเขาหายตอนนี้เขายังไม่เกิดอีกเลยอ่า
แต่หนูกินไปแล้วรู้สึกว่ายุบแต่หนูยังไม่หมดขวด
อ๋อ
พอดีเอาไปกินจังหวะประจำเดือนมา
อ๋อ โอเคคันนั้นก็ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆค่ะค่ะค่ะ